เงินเดือนไม่พอใช้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทิพย์นะคะ วันนี้นะคะทิพย์ก็จะมาถอนเงินสดๆที่ได้จากทางบริษัท Droprich Group นะคะ บริษัทนี้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ทางบริษัทยังมีกลุ่ม train งานให้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ทิพย์ก็มาถอนเงินนะคะ ที่ทางบริษัทโอนให้จำนวนเงิน 58,111 บาทจ้า อันนี้ที่ไม่ได้สต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปถอนเงินกันเลยจ้า วันนี้ทิพย์ก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วนะคะกำลังจะถอนเงินจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นจำนวนเงินที่ทิปถอนนะคะ ชื่อละอองทิพยรัตน์จำนวนเงิน 58,100 บาทค่ะ เจ้าหน้าที่ธนาคารกำลังจัดการให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นจำนวนเงินนะคะ ที่ถอนมาทั้งหมด 58,100 บาทจ้า ตามนี้เลยนะคะจำนวนยอด 58,100 บาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมีรายได้หาทางออกไม่เจอเงินเดือนไม่พอใช้มาที่นี่เลยนะคะ บริษัท Droprich Group นะคะ เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว ทางบริษัทเขามีระบบด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเงินที่ทิพย์ถอนมาสดๆให้ทุกคนดูแล้วนะคะจำนวนเงิน 58,100 บาทนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะทิปทำกับบริษัทมาเนี่ย2เดือนกับอีก 15 วัน มีรายได้รวมทั้งหมด 195,000 บาทจ้า ทิปเนี่ยบอกตามตรงเลยไม่เก่งเรื่องการขายออนไลน์เลยนะคะ แต่ระบบบริษัทดีมาก พร้อมช่วยเหลือทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถลงทะเบียนสมัครตัวแทนได้เลยนะคะ